สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ <coughs> ดูเหงื่อ ก็น่าจะรู้ครับ แบบ เหงื่อแบบ ไหลเป็นน้ำ สนุกมากเตะบอลรอบค่ำนะครับ สวัสดีครับพี่บ่าวสวัสดีครับ ผมเป็นเด็กแมนยูอยู่แล้วครับ ทั้งใจ สวัสดีแก๊ง10/10วะ สวัสดีเพื่อนทับ10นะครับสมัยมัธยมนะครับ ชนะไหมชนะครับชนะมา2ตาติดแล้ว แต่ว่าทีมมันเยอะครับก็เลย ต่อให้ชนะหรือว่าแพ้ยังก็ต้องออกอยู่ดีนะครับ ปกติถ้าเล่นก็คือว่า แชมป์อยู่ต่อนะครับสองแชมป์ออกนะครับ สวัสดีครับรอบดึกเวลานี้ สนุกมาก มีใครออกกำลังกายอยู่บ้างไหมครับ ชาวแบบออกกำลังกายหรือว่ามีใครกำลังกินอยู่หรือเปล่าผมออกกำลังกายแทนแล้วนะ ขอบคุณที่ออกกำลังกายแทนแม่ เหนื่อยไหม แค่นี้ ไม่เหลือครับ ไม่เหลืออุ้ยยิงบอลมาทางผมโอ้โห ถ้าผมไม่เงยหน้ามาเมื่อกี้นะ บอลอาจจะเข้าหน้าไปแล้วก็ได้คือผมอยู่ ถ้าใครที่กลัวบอลหน่อยก็คือว่า บอกเลยนะผมอยู่ขอบสนามเลยนะครับ เขาพร้อมที่จะบอลพร้อมที่จะเข้ามาหาหน้าผมได้ทุกเมื่อนะ แต่ผมไปแบบผมไม่กลัวไง อาบน้ำไปเลย เหงื่อแบบสุดยอด อุ้ย ดูเรื่องนี้ได้นะครับผม<coughs> You and Me and Me นะครับเธอกับฉันกับฉันนะ เข้า Netflix แล้วนะครับ ไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้คือเหนื่อยจนแบบหูเอื้อทุกคนหูมันเอื้อพูดแล้วแบบ หูอื้อสุดๆ รู้สึกน้ำหนักลง3 กิโล ช่วงนี้ผมแบบเจริญอาหารนะครับรู้สึกว่าตัวหนาหนาแบบเล่นเราเล่น bodyweight เราเล่น weight เลย ทั้ง bodyweight แล้วก็ weight training อ่ะ ผมรู้สึกว่า ไหล่มันกว้างไปแล้ว ผมต้องมาวิ่งเพื่อลดกล้ามหน่อยนะครับไม่ใช่ลดกล้ามสิเขาเรียกว่าให้น้ำหนักลงนะ เพราะมันปกติของคู่กันนะครับการออกกำลังกายเยอะมันจะทำให้กินเยอะแต่ว่าเราก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเช่น ผักนะครับผมวิตามินกินอาหารให้ครบ5 หมู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ จิ๋วเอาสบู่กับผ้าเช็ดตัวไหม ไม่รีบไม่รีบครับ มีก็ตัวหนามีกินเยอะ <coughs> ได้ยินเสียงต้าอูเหรอ เดี๋ยวนะ ทุกคนผู้ชายมี กี่ล้านคนบนโลกอ่ะ มันเกินไปไหม เหงื่อไหลเป็นน้ำเลยพ่อคุณสุดๆครับ คือเสื้อนี้แบบบอกเลยว่าเต็มไปด้วยเหงื่อนะครับ เฮ้ย โอ้โหประตูเซฟเหลือเกิน โอเคผมไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะครับ อยากให้ทุกคนสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับผม วันนี้วันศุกร์ พักผ่อนให้เยอะๆนะครับ บ๊ายบายครับ